มีอาการยอมรับตลอดชีวิตของคุณมันอาจจะดีที่จะบอกว่าไม่มีอะไรนี่คือฉันเป็นใครและฉันดูเป็นยังไงบ้าง
นี่อาจใกล้เคียงที่เราจะได้รู้ว่าอาเคนาเทนรู้สึกอย่างไรแต่ความลี้ลับบางประการยังคงมีอยู่ แม้ในความตายอาเคนาเทนยังต่อต้านประเพณีของอียิปต์ปฏิเสธสถานที่ซึ่งบรรพบุรุษของพระองค์เคยถูกฝังสุสานของพระองค์เลือกอยู่ในหุบเขาห่างไกลที่อามานามันดูเหมือนหุบเขาแห่งกษัตริย์ที่พระบิดาถูกฝัง บางทีความเป็นเด็กในตัวยังต้องการการยอมรับ ในสุสานแห่งนี้ความคิดทางศาสนาดั้งเดิมว่าโลกโบราณที่เคยเห็นควรถูกจำกัด พระองค์มองการไกลไปถึงลัทธิพระเจ้าองค์เดียวของโมเสสและความสงบกับความหวังของพระคริสต์ก่อนที่คนในอียิปต์โบราณจะยอมรับได้ ไม่นานหลังสิ้นพระชนม์ข้าราชสำนักที่อามานาไม่เข้าใจถึงสิ่งที่ฟาโรห์ของพวกเขาสั่งสอนและทิ้งเมืองกลับไปยังทีบส์และเทพเจ้าที่คุ้นเคย พระนามของอาเคนาเทนถูกตราว่านอกรีตถูกลบออกจากอนุสรณ์สถานในอียิปต์ นั่นคือโอรสของพระองค์ฟาโรห์หนุ่มนามตูตันคามุนผู้ซึ่งโลกจะได้รู้จัก ประสบการณ์ในทะเลทรายจบสิ้นลง เมืองอามานากลับสู่ผืนทราย เจมส์ เบรสนักอียิปต์วิทยาชาวอเมริกันกล่าวถึงอาเคนาเทน
ที่ตายไปกับพระองค์คือจิตวิญญาณที่โลกไม่เคยพบเห็นมาก่อน จิตใจที่กล้าหาญไม่สะทกสะท้านในการเผชิญแรงกดดันจากประเพณีโบราณ บุรุษผู้นี้ผู้อยู่ในยุคห่างไกล และภายใต้สถานการณ์พลิกผัน กลายเป็นผู้มีอุดมการณ์คนแรกของโลกและปัจเจกชนคนแรกของโลก
เรื่องรุนแรงแต่มีความจริงอยู่มาก 3,000 ปีก่อน ฟาโรห์อาเคนาเทนทำร้ายจิตใจผู้ที่อยู่ในหุบเขาไนล์โดยสอนว่ามีเทพเจ้าเพียงองค์เดียว แต่ไม่ถึง100 ปีหลังการสิ้นพระชนม์ของอาเคนาเทนโมเสสจะสอนลัทธิพระเจ้าองค์เดียวบนชายฝั่งแม่น้ำไนล์แก่ชาวอิสราเอล ทุกวันนี้ชาวอียิปต์หลายล้านคนได้ยินนักบวชในสุเหร่ายืนยันว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และพระอัลเลาะห์คือพระนามของพระองค์ แนวคิดมีพระเจ้าองค์เดียว ครั้งหนึ่งเป็นความเชื่อของคนนอกรีต ในตอนนี้เป็นที่ยอมรับของชาวมุสลิมชาวคริสเตียนและชาวยิวทั่วโลก วิสัยทัศน์ของอาเคนาเทนคงอยู่ต่อไป